มีจอเบิ่งหนังอีก
เมนูหันสักโอ้ยอยากจะหัวกำหนดเห็นไหม ได้ละบา
อู้ยัมมี่
ได้ละว่าเสียงคุยได้ละว่า
หลับ ไม่น่ะเพลงลาวอีกอันหนึงมันนำไป
เออ
ไปสร้างสร้างบ่ได้เท่าไหร่
สูว่า ฮอดยามหนาวแล้วบ่ได้ก่องไฟคือเก่าอะ
ของ
เอาบ่มีแล้วเตียนพนักงานตัวแค่ เราถ่ายกองโทรศัพท์แต่ว่า ถ้าเจ้าอีถ่ายมาขนาดนี้จะเอากองใหญ่ๆเลยเป็นแบบสตูดิโอ ยังบ่ได้ปันบ่ได้ปันอีเปิดถือ เอาสุกอนกินเหล้า
ตอนแดงหลังผัก มันก็จะแบบนี้ ดังไฟแล้วก็จีหนัง
เดี๋ยวไปเบิ่งไก่
เรา
จ้องหน้าเด้อนี่เด้อ
พักบ่พักบ่
เขาไปยากนะ
โอ้
เขาป้า เขาด้านซ้ายมันเขาป้าเขาด้านซ้ายเขาหักซ้าย
กุ้ง
กระโจ อัน มันเอาเบี้ยนั่งน่ะ
ใส่หนังหนังหนัง
แต่อยู่นำกันหมาเป็นอันนี้ นั่งอันนี้ร้อนนะ เอามีคนคืนผมเอกมือนั่น นั่งควายเนี่ยนั่นอันนี้แบบ